ของน้องโซ
นัดกันเดี๋ยว
แน่
จ้า
โว้ย
ถ่ายไว้หยัง
โอ้แอกแอกอยู่ เว้นอย่างเดียวดิ
อายเขาได้ถ่ายหยัง
เอ้ย
เหม็นเมีย
เหม็น นี่อาการแบบนี้แปลกๆเลย อาการเหม็นเมียเนี่ย
มันบ่อาบน้ำสิแปลงอะไร
ฮะ
มันบ่อาบน้ำ
นั่น อาการเหม็นเมีย
บ่อาบใส่น้ำกูอาบทุกมื้อ
ผิดปกติ นี่
ทุกมื้อ
โอ้ อาบซ่าอาบเร็วก็อาบคือเก่าตัว โอ้ย
มื้อนั้นนอนไก่
ฮะ
บ่ล้างขี้บ่ล้างดาก
เออ
เหม็นติ่งๆ นี่ฮอทั้งตีน
ท่อพัดลมหูงู
เปิดพัดลม เปิดพัดลมพัดขึ้นเหม็นขี้กระแดกกระแดก
ว้าย
อยู่บ้านมีหยังกินข้าว กูหิวข้าวแล้วเนี่ย
มีแต่เนาะ
มีหยังกิน
แจ่วบอง
แจ่วบอง สั่งมาไว้แล้วแม่นบ่
อีกแล้ว
สั่งมาไว้บักหลายนะแจ่วบองอ่ะ
บองแซ่บ
หน้ากูสิเป็นปลาแดกแล้วเนี่ย
สิปลาแดกได้ เมื่อกูกินปลาแดกบองกูรอปลาแดก
ปลาแดกบองน้ำปลาซิวแก้ว
ถ้ากินแล้วเป็นแบบนี้กูสิเซากินปลาแดกตลอดชีวิต
ฮะ
กูสิเซากินปลาแดกตลอดชีวิต ถ้ากินแล้วเป็นแบบเนี้ย
ที่สั่งออนไลน์ใหม่อยู่ ปลาสลิด เอาทุกบ่อเลย
เอาทุกบ่อ
บ่บางบ่อ
ห้อย เอาหมดเลยที
หมดเลย
บ่เอาบางบ่
บ่เอา
โอ้ย
ปลาสลิดทุกบ่อ
โอ้
ตากแดดเดียว ถ้าปลาสลิดบางบ่อมันก็แซ่บอยู่บางบ่อ
โอ้
เอาเดี๋ยวเอาทุกบ่อ
เอาทุกบ่อเลยบาดนี่
แม่น
เอาก็แต่ลากไปก็แต่
แต่ปลาใช่ฮอดกรุงเทพฯ ปั๊บ
ฮอดปากฮอดไอ้อันนั้นพุ่นเลยเลย
แม่น
บางปะกงปั๊บ
สิซิมเบิ่ง
เออ
เมื่อนั้นก็ไปซื้อปลาสลิดอยู่อั่นผู้ตำลุ
ตำลุ
เขตบางบ่อน่ะ
เออ
เขาเจ้าเคยเห็นบ่ในข้างทางมันมีหุ่นกวักสิ
เออ เออ
ข้อยจอดรถจึ๊ก ข้อยก้มหน้าย่างไป มันหุ่น ซื้อปลาสลิดนะครับ
เออ
บ่ปาก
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 นี่
ยืนจังซี่ล่ะ กระโบกมือสิ
เออ
ซื้อปลาสลิดนะครับ บ่ปาก
เออ
เงยหน้าขึ้น ห่ามึงเอ้ย หุ่น เกือบแล่น
โอ้ย เอ้ย เดี๋ยวไปคุยกับหุ่นบ่า